นิทานพื้นบ้าน ปากเป็นเอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่ง มีลูกสาวสวยหนึ่งคน ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ของจังหวัดตราด แกมีเกวียนและวัวสวยงามมาก เศรษฐีหัวล้านหวงแหนเกวียนและวัวมาก ต่อมาเจ้าเมืองทราบเรื่อง จึงให้ทหารไปป่าวประกาศ รับสมัครผู้อาสา นำเกวียนมาไว้คู่บ้านคู่เมือง มีชายหนุ่มสามคนในละแวกหมู่บ้านนั้นมาสมัคร ชายคนที่หนึ่งเป็นคนห้าวหาญ เคยเป็นนักเลงเก่า มาถึงก็เอาเกวียนของเศรษฐีโดยไม่ได้ขอ เศรษฐีโกรธมาก เกิดการตบตีชกต่อยกันเป็นการใหญ่ ชายคนแรกก็สู้ไม่ได้ กลับไปหาเจ้าเมือง เจ้าเมืองจึงส่งชายคนที่สองไปเอาเกวียนและวัวของเศรษฐี ชายคนนี้เป็นคนสนุกสนาน ไม่มีแก่นสาร มากราบไหว้อ้อนวอน ขอเกวียนและวัวจากเศรษฐี จนเศรษฐีรำคาญและไม่พอใจ จึงไล่ชายคนที่สองออกไป เจ้าเมืองจึงส่งชายคนที่สาม ซึ่งเป็นคนช่างคิด ช่างเจรจา พอไปถึงบ้านเศรษฐี ก็พูดกับท่านเศรษฐีด้วยความอ่อนน้อมว่า พอผมดกปรกไหล หน้าไหลเฉลิมทอง เกวียนและวัวทั้งสองของท่านจะขายเท่าไร เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ พูดไปว่า ลูกพูดถูกหู เกวียนและวัวทั้งสองคู่พอยกให้ ว่าแล้วชายคนที่สามก็ได้เกวียนและวัวไป ระหว่างทางพบกับลูกสาวเศรษฐี ซึ่งกลับจากตลาด ลูกสาวเศรษฐีเห็นเกวียนก็จำได้ จึงเข้าไปถาม ชายคนที่สามจึงบอกว่า มีตาแก่หัวล้านให้มา ลูกสาวเศรษฐีโกรธมาก ที่ชายคนที่สามว่าพ่อของตน จึงรีบไปฟ้องพ่อ เศรษฐีทราบเรื่องก็เอาประตักด้ามทองหมายจะฆ่าชายคนที่สาม ชายคนที่สามเห็น จึงหยุดเกวียนคอยท่า และพูดกับเศรษฐีว่า พอผมดกปลกหลัง จะวิ่งแชร์เซฟไปถึงไหน เศรษฐีหายโกรธและมอบประตักด้ามทอง พร้อมทั้งลูกสาว ให้ชายคนที่สาม ชายคนที่สาม ได้กลับไปหาท่านเจ้าเมืองด้วยความสุข เจ้าเมืองทราบเรื่อง ก็ยินดีปรีดา ในความสามารถ ของชายคนที่สาม และได้มอบรางวัล ให้ชายคนที่สามอย่างมากมาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้าน เรื่อง ปากเป็นเอก ถ้าหากใครชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม เพื่อฟังเรื่องราวอื่นๆอีกได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ